อุ้ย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  เอาหลาวรบกันแล้วหลาวชัดอยู่ไม่ได้นิ่งรบกันจริงๆมึงวิ่งรับบานเลยไป
ลูกเต้นเลยมาทิ่มตาเราเราเลยทิ่มกลับมั่งทิ่มเราสองครั้งยังไม่เป็นอะไร
หนุ่ยทิม หนุ่ยทิมเบาๆแม่เอ้ยเบลอนี่ทิมแรงนี่ตาหนุ่ยแดงมันแยงก้าวข้างใน
แล้วมึงทิ่มตามันกี่ทีเห็นร้องมันกับควายนึกว่าอีตายหายชัดตกใจ
ทีเดียวไม่ใช่แรงเท่าไรมือสู้ใส่ไฟให้แม่สู้ด่าเรา
แรง
เบาๆเอง
ไม่ต้องเล่นละมึงมาเข้าบ้าน พอเล่นกับเพื่อนเราร้องทุกทีไปเข้าไปในบ้านเดี๋ยวกูทุบซ้ำกับไม้แขวนเสื้อต่อเดียว
ไม่เข้า หนุ่ยไปบ้านยายแล้ว
วิวขี้ร้องนะ ปล่อยทุบแล้ววิ่งไปบอกยายทุกที จะมันรับมันจะกูทุบมัน
ไหนแม่มึงอยู่ไหนอยู่ในห้อง
เอาว่าปื้อแม่
มึงตีล้านบ่าวกูใช้เห็นมันไปบอกกูเดินรองนะเห็นดูอยากรู้เพราะอะไร
ไม่ทันตีที่แม่เออเบลอจริงงอกยายมันขี้รองอีตายเล่นไม่ได้กับใคร
แล้วเปือนทิมตาแม่ก็ว่าขี้รองอยากรู้ถ้าแม่ลองแม่จะรองแค่ไหน
หุบปากแต่ไม่อยากทุกตีเห็นละไม้ตอนนี้ลั่นที่แม่ตามใจ
แล้วมึงอีตีมันใครมันยังไม่รู้ท่าแค่เตือนแกว่ามันก็น่ารู้ฟัง
นี่เลยแม่ไอ้ทายมันบันนี้เลยต่อไปมันอีเสียคนนะแม่
เสียคนอะไรหรอล้านกูเป็นคนดี
แม่เอออย่าไปเล่นกับใครนะบัดสี่คน มึงโดนคืนนี้
นุยนอนบ้านยายลูกมึงถูกล้านกูเลตาได้พบกับแม่และลูกเออ ไปลุกไปนอนกับยาย
ลบมาทำได้แต่ไม่นอนบ้านยายทำผีพอได้อยู่กับยายถึงเอิด
ลูกก็โทษแม่โกรธลูกหน้านี่ที่ลูกลบมาเพราะว่าลูกว่างเวิร์ด
ทีหลังกับแม่หย่าเที่ยงขึ้นเสียงก็ไม่ได้บับกำรู้ไม้เพราะแม่ให้กำเนิด
เห็นกับยายแม่ก็ด่าทุกวันพันนั้นละบาปไม้เห็นแม่ด่าได้หรือว่ายายไม่ได้เกิด
มึงดมตั้งเพกับยายแม่ไม่เอิดไปเปิดโทรทัศน์ให้แม่แลข้าวที
แม่ทำเรื่องอื่น
อ๋อมึงนี่ต้องตู้กับไม้แขวนเสื้อสักทีนี่แม่วะ
ลองเล่ตะยายว่ายายชัดตายเลย
มึงรักยายว่ารักแม่มากว่านี่ฮะ
รักยายมากว่ายายให้กินปีโป้กับมาม่าดิบกัน
อ๋อแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอยากกินดิบ พุงพองเลยเดี๋ยวตา
แม่เคี้ยวต่างเพหนุ่ยหลักกินไม่รู้เกี้ยวแล้วไม่ใช่ผงพอง